สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงความแตกต่างระหว่าง Twin Flame กับ Soulmate ในมุมมองของ Sensory Soul Awakening กันนะคะ Twin Flame คือการพบกับอีกครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณเราเองที่สะท้อนทุกความดีและข้อบกพร่องอย่างชัดเจน การเชื่อมต่อแบบนี้มักมาพร้อมกับความเข้มข้นและความท้าทาย เพราะมันกระตุ้นให้เราเผชิญหน้ากับตัวตนภายในและเติบโตขึ้น แม้จะเจอกับช่วงเวลาที่แยกห่างกัน แต่สุดท้ายความสัมพันธ์นี้จะช่วยให้เราได้รู้จักและรักตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น ส่วน Soulmate นั้นเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตเพื่อเติมเต็มความรักและสนับสนุนเราในทุกๆด้าน ความสัมพันธ์แบบ Soulmate มักจะสร้างความรู้สึกสบายใจและเป็นธรรมชาติ เพราะพวกเขามักจะเข้าใจเราอย่างลึกซึ้งและช่วยให้เราเติบโตในแบบที่สงบสุข สรุปแบบเข้าใจง่ายๆ คือ Twin Flame เป็นเหมือนกระจกสะท้อนที่ท้าทายและผลักดันให้เราเปลี่ยนแปลง ในขณะที่ Soulmate คือเพื่อนคู่ใจที่เดินเคียงข้างเราในทุกๆก้าวของชีวิต นี่คือความแตกต่างที่ Sensory Soul Awakening ได้รวบรวมข้อมูลมาและสรุปให้หวังว่าจะช่วยให้ท่านผู้ฟังเข้าใจความสัมพันธ์ในระดับจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ